ใหม่แล้วครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพามาเบิ่งอันนี้ครับ อะแดปครับ ไทยประดิษฐ์ ใส่เอ็นครับ ใส่ได้ทีละ 3 วาครับ ผู้ใดเคยตัดหญ้านะครับ ใส่เอ็น ใส่สั้นๆ แป๊บเดียวเบิด แป๊บเดียวขาด มาเบิ่งครับ ผมจะใส่ทีละ 3 วาครับ โดยอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวตัดเอ็นก่อน หนึ่ง ไม่ค่อยที่เหมือนกัน นี่ครับ 3 วา ได้มาก็มาทบเคิ่งครับ ทบเคิ่งแหย่เข้าไปเลย ที่มีฮูให้แหย่นี่ครับ ไทยประดิษฐ์ด้วยครับ แหย่เข้าไป มือโดนมีดบาดครับ เอ็นกลมครับ ผมใส่เอ็นกลมครับ เหนียว แหย่เข้าไป เอ็นมันแข็ง ใส่ยาก เอ็นกลม เหนียวขนาด นี่ แบบนี้ครับ วันนี้ก็หมุนครับ สองทบหมุนเลย ม้วนเข้าไปเลย ม้วนเลย 3 วานี่ตัดเบิดมื้อพี่น้อง บ่ได้เปลี่ยนดูครับ ใส่ทีเดียวเบิดมื้อ ตัดหญ้า บ่ต้องถอดดู เที่ยวตะขาดตะขาดมันรำคาญครับ นี่ครับ มาใส่ให้เบิ่ง คลิปอาจสิยาวนะครับ เดี๋ยวก็ผู้ใดอยากเบิ่ง ผู้ใดสงสัย อยากเห็นชัดๆ ค่อยคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเนาะ แบบนี้ครับ 3 วา ม้วนเข้าไป แล้วเราก็เอาส่วนมันไปดิ มันแหย่ มีฮูให้แหย่อยู่ครับ ที่มีฮูให้แหย่รอบตัวเลยนี่ครับ เขาเลือกเอา ตรงข้ามกันครับ สองเส้น เอ็นแข็งไงเนี่ย เอ็นกลมครับ เหนียวขนาด นี่ครับ มันจะว่าแบบนี้ครับ ก็สิหมุนแบบนี้ครับ เบิดมื้อพี่น้อง เสร็จปุ๊บ เอามาใส่หัวเลยครับ หมุนเข้าไปเลย ที่มีเกลียว เกลียวหมุนใส่กับเครื่องตัดหญ้าเฮา ข้างได้ละบาด นี่ครับ ใส่ง่ายครับ นี่ครับ แบบนี้ นี่ ผู้ใดสงสัยถ่ายคลิป หรือว่าคอมเมนต์มาถามได้ครับ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปละเอียดๆให้เบิ่งนะครับ